พ่อพ่อหนูเห็นไดโนเสาร์มาดูสิ
จริงเหรอพี่มุน
จริงเหรอพี่น้ำมนต์ ตามหนูมาเลยค่ะพี่พี่
ไปเราไปดูกันไป
นี่ไง มันเป็นอะไรนะ พ่อรถมันเป็นอะไรไม่รู้มาดูให้หน่อย
อ้าวรถเป็นอะไรเดี๋ยวพ่อดูให้แป๊บหนึ่งนะ มันเป็นอะไรนะ อ๋อรู้แล้วน้ำมนต์แปลทานมาให้พ่อสองก้อนนะโอเคไหม
ได้ค่ะ พ่อได้ถาดมาแล้วค่ะนี่ค่ะ
ฮะ มันไม่ใช่ถ่านดังไฟมันเป็นถ่านก้อนใส่รถบังคับนี่
อ้าวเหรอ
แม่หนูอยากกินไอติมซื้อให้หน่อยนะอยากกินนะ
พิงโซเซอย่าปีนเดี๋ยวแม่ให้เลือกหนึ่งอันอยู่นิ่งๆนะ
ได้จะนั่งรอเป็นเด็กดีตรงนี้ค่ะ
นิ่งๆนะรอแม่เลือกของแป๊บเดียว
แม่เลือกนานอ่ะอุ้ยถุงมือได้ของวิเศษมาใหม่ใช้เลยดีนะ
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นคิดแคทนี่คิดแคททำอะไรอยู่อ่ะ
พี่ผิงรองเท้าหนูหายเห็นรองเท้าหนูไหม
อ๋อนี่พี่เพิ่งได้ของวิเศษมาจากแม่พอดีเลยเครื่องบอกตำแหน่งเอาไว้ใช้หาสิ่งที่เราอยากหาแค่เราพูดสิ่งที่หาไปนะแล้วมันจะหันลูกศรบอกตำแหน่งสิ่งที่เราหานี่เดี๋ยวพี่ใช้ให้ดูตำแหน่งรองเท้าคิดแคทเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมาอยู่ตรงนี้นี่เองว่าแต่ใส่ยังไงให้มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ก็เจอละอ่านี่
ว้าวเจ๋งอ่ะขอบคุณค่ะหนูยืมหาขนมที่หายไปเมื่อเช้าหน่อยสิ
ได้เลย
ตำแหน่งขนมที่หายไปเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องๆคลิปพี่สนุกไหม
พี่พิงอยากดูคลิปไหม
โอเคเดี๋ยวพี่รีบอัพคลิปใหม่ให้ เอ้าเน็ตหมดพี่ลืมเติมเน็ตน้องๆรอนี่นะเดี๋ยวพี่ไปหา Wi-Fi ให้เดินตามหา Wi-Fi ฟรีตรงไหนมี Wi-Fi ให้เราใช้บ้างนะได้ที่คาดผมหา Wi-Fi มาน่าจะแถวนี้นะที่มีลุงบ้าพาหนูไปหาที่ Wi-Fi แรงๆหน่อยหนูจะอัพโหลดคลิป
ได้เลยลุงรู้ที่ไหนมีสัญญาณ Wi-Fi แรงขึ้นรถมาเลย
เย้ไปเลยไปเลยแถวนี้ไม่มี Wi-Fi เลยเหรอเนี่ย
อยู่ข้างหน้านี่เองใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยตรงนี้มี Wi-Fi ลุงเบ้า
อุ้ยน้ำมุนเล่นไม้ปิงปองเหรอพ่อเล่นด้วยดิ
ได้สิพ่องั้นเรามาเล่นกันเลย อ้า <laughs> ไม่ได้กินหนูหรอกเดี๋ยวตาหนูอีกนะ
ทำไมพี่มุนเล่นเก่งจังแพ้พี่มุนแล้วโอเค อ้าวพี่มุนจะไปไหนครับ
จะไปซื้อผักคะน้า
น้าอะไร ไม่รู้พ่อตัวเอง เด็กสมัยนี้
ระวังเตรียมตัวไป
ว้าวเจ้ากระต่ายเร็วชะมัดเลย
อยากกินแครอทไปไว้
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยซะแล้วแซงไปก่อนนะ
อ้าวเจ้าเต่าตามทันแล้วต้องรีบวิ่งให้เร็วกว่าเดิม
เอาเอาเฮ้ยรถเป็นไรเนี่ย เอาโซ่ขาดทำไงดีเนี่ยอ๋อคิดออกแล้วเอาแอปเปิลมาล่อเจ้ากระต่ายดีกว่าเจ้ากระต่ายไปนี่แล้วมากินแอปเปิลแล้ว
กินนี่มันแอปเปิ้ลนี่
อ่ากินเยอะๆเลยนะ
หูขอกินด้วยนะ
ส่วนฉันจะไปก่อนละ
อ้าวเจ้าเต่าจะไม่กิน
เด็กสมัยนี้จะรีบวิ่งไปหาแม่เหรอ
แม่ แม่มานั่งทำอะไรตรงนี้ ตามหาแม่ตั้งนานเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย